พีพี กฤษฏ์แฮปปี้คนชอบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพีพีพูดไปเรื่อยบิวกิ้นแย้มเตรียมจัดแฟนมีตคู่กัน งานแสดงรออีกฝ่ายเอ่ยปากชวนโกอินเตอร์ไม่พักสำหรับนักแสดงสุดฮอตพีพี กฤษฏ์ล่าสุดก็เพิ่งกลับมาจากชมแฟชั่นโชว์แบรนด์ดังที่ ลอสแอนเจลิสโดยพีพีเผยว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่ได้รับ การไปครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกไปลอสแอนเจลิส ซึ่งหลังจากที่ได้ไปมาแล้วได้แรงบันดาลใจเพิ่มขึ้นเยอะมากเพราะปกติตนเองเป็นคนชอบแฟชั่นอยู่แล้ว ฝั่งคู่จิ้นอย่างบิวกิ้น พุทธิพงศ์ก็ออกปากบอกว่าดีใจที่เห็นพีพีได้ไปมองว่างานแบบนี้เหมาะกับพีพีอยู่แล้ว ไม่ว่ายังไงก็จะตาม support คู่จิ้นสุดที่ love ตลอด นอกจากนี้พีพีและบิวกิ้นยังทำให้แฟนๆเฮลั่นด้วยความดีใจ หลังทั้งคู่ประกาศเตรียมจัดแฟนมีตที่มาเก๊าชื่อว่า BILLKIN and PPKRIT Asia Fan Meeting 2024 IN มาเก๊าในวันที่ 28 มกราคม 2567 ที่จะถึงนี้ถือเป็นของขวัญปีใหม่ที่จะไปเสิร์ฟความสุขให้แฟนๆ ที่มาเก๊าเผยจริงๆมีหลายประเทศที่จะเดินทางไปจัดแฟนมีต แต่มาเก๊าถือเป็นที่แรกที่ประกาศข่าวดีออกไป ซึ่งทั้งคู่ก็เตรียมโชว์เหมาะสมกับแต่ละประเทศ พยายามศึกษาว่าแฟนๆแต่ละประเทศชอบอะไรลั่นรอบนี้จะไม่ร้องไห้ในคอนเสิร์ตแล้ว ปีใหม่จะเป็นคนใหม่ ส่วนแฟนมีตที่ไทยยอมรับว่ามีแผนที่จะจัดคู่กัน จริงๆคิวทั้งคู่ว่างแล้วแต่ฮอจัดงานยังไม่ว่าง เลยทำให้ยังไม่ลงตัวพีพียังเผยอีกว่าปีหน้านอกจากเพลงใหม่ที่จะปล่อยออกมาให้แฟนๆฟัง และร่วมลุ้นว่าใครจะมาเป็นพระเอก MV แล้วยังเตรียมมีผลงานด้านการแสดงด้วย จึงเตรียมตัวเรียน acting เพิ่มแฟนๆหลายคนรอลุ้นผลงานการแสดงคู่ของพีพีและบิวกิ้นซึ่ง บิวกิ้นบอกว่าพร้อมเล่นคู่อยู่แล้วถ้าพีพีเอ่ยปากชวนด้วยตัวเองส่วนหนุ่มพีพีที่ได้ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพีพีพูดไปเรื่อยเจ้าตัวบอกดีใจเพราะว่าอยากให้ทุกคนแฮปปี้กับการพูดไปเรื่อยของตน แต่ก็จะไม่ลดความพูดไปเรื่อยขอบคุณที่ชอบความพูดไปเรื่อยของตน ดีใจที่ได้ส่งความสุขให้ทุกคนแต่ปีหน้าจะไม่พูดไปเรื่อยแล้วจะมาแบบสุขุมมากยิ่งขึ้น บิวกิ้นถึงกับรีบแซวขึ้นมาว่าไม่มีใครไปห้ามพีพีพูดไปเรื่อยได้เพราะอีกฝ่ายมีความสุขนายเอนเตอร์เทน